โหลครับ เนี่ยเรามาดูอ่านวันพีช1123ชื่อตอน2สัปดาห์ที่ว่างเปล่าโอ้โหกูถามจริง <coughs> เออหน้าปกมันก็ไอ้นี่นะ มันชื่ออะไรวะ ไอ้ลูกไคโดนั่งกินสุกี้กันกับเด็กๆอ่ะ จำชื่อไม่ได้ละลูกไคโดชื่ออะไรไม่รู้ ลืมละ เออก็ตอนที่แล้วมันเป็นตอนอะไรวะที่ไอหุ่นยนต์มันปล่อยฮาคิปะ นี่ไงผลกระทบของฮาคิยังไม่จบ เอ็กเฮด ได้ยินแล้วตอบด้วยใครวะเนี่ย อ๋อกองทัพเรือเฮ้ยแต่มันมีเรือโจรสลัด เรือใครวะน่ะ แชงเหรออ๋อเรือคนยักษ์ กองทัพเรือก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย พวกทหารเรือแม่งสลบกันหมดเลยวะ ทหารเรือกลัวๆอ่ะ เฟลา เซราฟิมไอหุ่น ของโบอานะบอกว่าตื่นเร็วพวกเจ้า พวกหมวกฟางมันหนีไปแล้วนะ ก็มาที่เรือคนยักษ์ หัวหน้าทั้งสองทุกคนล้มลงไปหมดจริงๆด้วย พูดจริงเหรอ หัวหน้าทั้งสองทุกคนล้มลงไปหมดจริงๆด้วยพูดจริงเหรอ มิน่าถึงสัมผัสจิตศัตรูไม่ได้เลย เหนียวกับผมแดงอีกอุ้ยฮาคิมันแรงกว่าครับผมแดงอีกว่ะ ก็น่าใช่มันเป็นโจรสลัดคนแรกเนาะจอยบอยอะ ลูฟี่ก็หัวเราะ ขอบคุณนะเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ หุ่นยนต์พังละจบละ มองหน้ากันแล้วก็ลากันสุดท้าย แล้วก็ไอ้คนยักษ์มันชื่อว่าอะไรวะโบลี่กับโดอี้เหรอ บอกว่า ดีละระหว่างนี้ ดีละระหว่างนี้ที่พวกเจ้ายังหลับปุ๋ย เราก็เพ่นกันเลยมันบอกไปละหนีละ ไอ้พวกคนยักษ์หนีแล้ววะ ก็มีใครหลับบ้างวะเนี่ยอ๋อบอนนี่หมดพลังโซโลขึ้นเรือมาแล้วอูซบ พอพวกกลุ่มหมวกฟางขึ้นเรือรอดปลอดภัยละลูฟี่หมดพลังเกียร์ห้า อยู่บนเรือคนยักษ์แล้วก็บอกว่าออก เรือสู่เอลบัฟได้ของคนยักษ์ไปเกาะเอลบัฟต่อวะ เอ้ามึงไปเกาะเอลบัฟมันก็เจอไอ้ คิดดิ ไอ้คิดที่มันจมน้ำอยู่อะไม่รู้ตายยัง ซันจิก็มาหาเวก้าพังบอกว่าจบแบบนี้มันคาใจสมัดเลยว่ะเวก้าพังคำพูดที่นายบอกฉันตอนนั้น หมายความว่านายอยากให้เป็นงี้แต่แรกเหรอ นี่ว่าไงล่ะพูดกับศพ ฉันฟังได้ไม่หมดก็จริงแต่นายพูดเรื่องช็อกโกแลต โอ้ยแต่นายพูดเรื่องช็อกโลกน่าดู กูอ่านช็อกโกแลตได้ไงวะ <coughs> โอ้โหพูดกับศพ แล้วก็ย้อนอดีตอีกแล้ว2 สัปดาห์ก่อน X-Head พบความผิดปกติ ในตัวเลขของเตาปฏิกรณ์ ไม่ผิดแน่ครับ ดูการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นของอนุภาคกับความเข้มข้นของนิวตรอนสิครับโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปริมาณพลังที่นำไป ใช้กับเซราฟิมถูกบวกเพิ่มให้สูงขึ้นทีละน้อย ถ้านี่เป็นความผิดพลาดนับเป็นปัญหาที่ร้ายแรงทีเดียว ไอเบอร์01มันชื่ออะไรวะไอเวก้าพัง01อ่ะกำลังพูดอยู่ อ้าวนี่มันตัวเลข อ๋ออ้าวนี่มันผิดกับตัวเลขที่พวกผมเช็คไปแล้วนี่ครับ อัตราการเกิด ปฏิกิริยาก็สูง ก็สูงขึ้นต่อปฏิกรณ์ ยังไม่เสถียรเหมือนเดิมโอ้ยยังวิทยาศาสตร์มาละ นี่ไงไอ้01บอกว่านี่ไงสรุปง่ายๆข้อมูลนั้นคือหลักฐานว่ามีใครบางคนขโมย Mother Flame ออกไป แค่นี้แหละ และค่าตัวเลขทั้งหลายของเตาปฏิกรณ์ก็ถูกปรับแก้อย่างละเอียดยิบเพื่อให้แสดงผลออกมาเหมือนปกติ คนที่ทำแบบนั้นได้ก็มีแค่ เวก้าพัง อ้าว ตกใจหมดหรือจะเป็นลีลิธ น่าเสียดาย แต่ผู้ที่มี หลักฐานชัดเจนว่า ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุก็มีแค่พวกเรา3คน พลังงานที่ถูกขโมยไปเป็นปริมาณมหาศาลเลย แปลว่าฝีมือใครในบรรดา4คนที่เหลือสินะโดยเฉพาะลีลิธ ลีลิธมันคือ waifu วะตัวน่ารักน่ารักวะ ดังนั้นพวกเรา ควรปรับสมองให้เป็น stealth mode ก็จริง ถ้าเรื่องที่คุยถูกแชร์เข้าเวก้าพัง Record ลีลิธ เอ้ยคนร้าย ก็จะไหวตัวทัน แล้วก็1สัปดาห์ต่อมาอ๋อ1สัปดาห์ก่อน แย่แล้วระบุตัวคนร้ายได้แล้วครับยอร์กเอ้าลีลิธโดนใส่ร้ายลีลิธไอ้คน waifu แน่เลยที่มันเหลือรอดคนสุดท้ายอะ ยอร์ก แสดงว่าเวก้าพังมันรู้ก่อนหน้านี้แล้ววะ ว่า มีคนหักหลังแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ ข้อมูลที่หล่อนนำเข้าพังเรคคอร์ดเป็นความทรงจำเก๊ครับ ส่วนภาพจากแมลงโทรสาร ในช่วงที่หล่อนก่อการ ก็เป็นภาพปลอมหมดเลยทำแบบนี้เพื่ออะไรกันแล้วก็ยกโทษ ให้ด้วยนะลีลิธ ส่วนหนึ่งว่ามีร่องรอยการควบคุม Sea Beast Weapon ด้วยพบหลักฐานการใช้แมลงโทรสารขาวเพื่อป้องกันดักฟัง เจอแล้วมีการใช้แมลงโทรสาร เพื่อโทรระยะในระยะไกลกู้คืนข้อมูลเรียบร้อยโอ้โหมันรู้ตั้งนานแล้วว่าเวก้าพัง มันก็ประชุมกันอยู่3คนนะมีไอชื่อว่าอะไรวะแอตลาสเอ้ยไม่ใช่แอตลาสดิ ไอหัว ไข่ลานอะแล้วก็เวก้าพังตัวจริงแล้วก็ไอ01นี่คุยกันบอกว่าด็อกเตอร์เวก้าพังกำลังทำการวิจัย100ปีแห่งความว่างเปล่า อ๋อไอยอร์กมันไปฟ้องเมลิจัวเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเมลิจัวเหรอมีหน้าล่ะไซเฟอร์โพถึงมาตรวจเกาะเราต้องไม่รู้กี่รอบโดนหักหลัง แล้วก็6วันก่อน เวก้าพังก็บอกว่าดูเหมือนอาณาจักรลูลูเซียจะหายไป รายละเอียดยังไม่แน่ชัดก็จริง แต่ถ้าฉันสังหรณ์ใจไม่ดีแต่ฉันสังหรณ์ใจไม่ดีเลย มันยังคุยกันอยู่3คนวะ พีทาโกรัสอ๋อมันชื่อพีทาโกรัส ไอหุ่นมีหัวไขลานอะ คอยเฝ้าดู คลื่นสื่อสารไร้สายและระดับ น้ำใต้ดินด้วยอ๋อไอ้เวก้าพังสั่ง ไอ้01ก็ว่าหรือจะเกี่ยวข้องกับ Mother Flame ที่ถูกขโมยไปต้องเกี่ยวแน่ เรารู้แล้วว่ายอร์ก ใช้ซีบีดขน Mother Flame ไปให้รัฐบาลไม่ใช่หรือไง ไอเวก็พังตัวจริงกุ้มแล้ววะ กุมขมับแล้ว ถึงจะไม่มีหลักฐาน แต่ถ้าจะ ตีความรัฐบาลโลก มีอาวุธโบราณครอบครอง แล้วก็ใช้ Mother Flame ที่ได้จากยอร์ก เดินเครื่องอาวุธนั่น จนผลออกมาเป็นแบบนั้น ก็ไม่ใช่ข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นจริงไปเลย ถึงจะพูดออกสื่อไม่ได้ ไอ้เวก็พังแม่งเครียดจัดเลยบอกนี่เป็นความรับผิดชอบของฉันเอง ไม่น่าทะลึ่งไปดึงเอาความละโมบออกจาก ตัวมนุษย์เลย อ๋อเฮีย ไอ้รัฐบาลโลกมันมี อาวุธโบราณอยู่แล้วแต่มันไม่มีพลังงาน กูเข้าใจละ และเวก้าพังก็สร้างพลังงานมาก็โดนขโมย แล้วก็ไปทดลองกับลูลูเซีย นี่ไงถ้าเราจะจับตัวยอร์กไว้ จะพอมีอะไร ที่ทำได้บ้างไหมครับ ไม่หรอกยังไงก็สายไปแล้วไม่ว่ายอร์กจะมีเป้าหมายอะไรก็ตามผู้ที่รู้เรื่อง100ปีแห่งความว่างเปล่า จะต้องถูกลบ หายไปให้หมดโอ้โห อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นเลย ยอร์กอยากให้พวกนั้นเห็นว่าตัวเองมีค่า ก็เลยรีบส่ง Mother Flame ไปโดยไม่สนผลที่จะตามมา ถ้าเป็นพวกเราย่อมต้องเช็ควัตถุประสงค์ในการใช้งานกับความปลอดภัยอย่างถี่ถ้วนก่อนส่งให้ใครอยู่แล้ว นี่ไงสเตลล่า สเตลล่าถ้าเป็นตอนนี้เรายังมีโอกาส หนีได้อยู่ไอ้01ชวนหนีแล้ว เราช่วยเตรียมเรือให้ทีนะเควซ่าคือใครวะเควซ่า ให้พวกคนที่อาศัยอยู่ในเอ็กเฮดใช้หลบหนีได้ แต่พวกเราไม่มีทางรอดหรอกมีคำสั่งลับส่งไปถึงศูนย์ย่อยกองทัพเรือแล้ว เราน่าจะโดนไล่ล่าไปถึงสุดขอบโลกแน่ แล้วสุดท้ายเราก็ต้องตายอย่างไร้ประโยชน์อยู่ที่ไหนสักแห่ง แทนที่จะปล่อยให้เป็นอย่างนั้น อย่าลืมไปว่าเอ็กเฮดนี่มีสิ่งที่โอฮาร่าไม่มีอยู่เมื่อ 22 ปีก่อนนั่นคือ วิทยาการขยายเสียงให้ก้องไปทั่วโลกโอ้โห ไอ้ ที่มันใจไลฟ์สดนี่หว่า วิทยาการมันล้ำจริงแหละเกาะเอ็กเฮดเนี่ย รัฐบาลโลกนั้นยังยิ่งเข้าใกล้ ก็ยิ่งมืดมิดจนมองอะไรไม่เห็น ตกลงมันคือองค์กรอะไรกันเนี่ย ฉันจะตายแน่ แต่จะไม่ยอมตายฟรีเด็ดขาดอ๋อมันรู้ตัวตั้งนานแล้วไอ้เวก้าพังก็เลยวางแผน ขอโทษด้วยนะที่ดึงผู้คน เข้ามารับเคราะห์ด้วย พูดบ้าๆพวกเราเองก็เป็นเวก้าพังนะครับ พวกเราก็กำลังคิดเหมือนคุณนั่นแหละ แต่ว่าสเตลล่า เราควรกำหนดให้ชัดเจนด้วยนะ ว่าต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถึงว่าเราจะตายจริงๆ เฮ้ยกี่ตอนจบวะเนี่ยมันคุยกันยับเลยว่ะตอนนี้ มีอีกหนึ่งอย่างไม่มีอีกอย่างที่จะปล่อย ให้สูญเสียไปไม่ได้นั่นคือเครื่องผลิตเมฆเกาะ คุโมฟุโตะ เพราะเมฆเกาะ อาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเหลือมนุษยชาติในอนาคตได้ แล้วก็ตัดมาที่ยอร์กยอร์กก็มาบอกว่าอ้าวสเตลล่ามาทำอะไรอยู่แถวนี้ นอนประชุมอยู่บนมันประชุมอยู่ไอ เวก้าพังตัวจริงมันไปหาไอหุ่นยนต์นั่นมันไปติดตั้งกล้องแน่เลย นี่ไงบอกโอ้ยอร์กเองหรือ ก็เหมือนทุกทีนั่นแหละ ทดลองใช้ Mother Flame เดินเครื่องเจ้านี่ยังไงล่ะ ถ้าทำให้เจ้านี่ขยับได้แล้วก็มันจะกลายเป็นพลังงานในอุดมคติของฉันเลยยอร์กก็บอกนั่นสินะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์เร็วๆก็คงจะดีนะผมมันไม่รู้ตัวจริงด้วย บอก การที่มันยังไม่สมบูรณ์นี่แหละคือความหวังเดียวของเรา แล้วก็2 วันก่อน ตัดย้อนอดีตมา2วันก่อนเชิญพูดได้เลยเริ่มการบันทึกภาพแล้วครับ เนี่ยกำลังบันทึกภาพอยู่ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย test โลกได้ยินแล้วตอบด้วย ฉันคือเวก้าพัง เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เรื่องนี้ คงสร้างแรงสั่นสะเทือนใหญ่โตเลยนะครับแต่มันคือความจริง ทุกคนย่อมมีสิทธิ์จะรู้ คงไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเอาแมลงสุลสารซ่อนเอาไว้ในนี้ นี่ไงมาติดตั้งแมลงสุลสารในหุ่นยนต์ยักษ์จริงด้วย เจ้านี่จะเริ่มแพร่ภาพสด โดยมีการตายของฉันเป็นชนวน แล้วก็มา มันมาทำอะไรกันวะเนี่ย นี่ไงมานอนเรียงกันเนี่ย3คนมันเนี่ย และเพื่อลบความเสี่ยง ที่คนร้ายจะล่วงรู้ว่าเราเตรียม อะไรเอาไว้แบบนั้น เราจะลบข้อมูลเกี่ยวกับมันทั้งหมดออกไปจากความทรงจำซะ แต่ผลข้างเคียงก็คือความทรงจำอื่นๆในช่วงเดียวกันจะหายไปด้วย ทั้งเรื่องที่ยอร์กขโมยมาเธอร์เฟรมและขายพวกเรารวมถึง เรื่องที่เราจะถูกเอาชีวิต ถูกจ้องเอาชีวิต อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็มันลบไปก่อนแต่มันยังไม่รู้มันรู้แล้วมันรู้เรื่องราวแล้วแหละ แต่มันต้องยอมจำใจลบ พอทุกอย่างเปิดเผยเราก็จะต้องกลับไปตกใจใหม่อีกรอบ <laughs> ก็จริงนะ และสัมผัสถึงความหวาดกลัวกันอีกครั้งแต่ทุกอย่างมีมาตรการรองรับไว้หมดแล้วจากนี้ไปสถานการณ์อันเลวร้ายที่สุด จะอุบัติขึ้น มันตัดมาภาพอะไรวะเนี่ย นั่นแหละเป็นชัยชนะของพวกเราอ๋อลบความทรงจำไปแล้ว นี่ไงตื่นมาหลังจากลบความทรงจำก็บอกว่าทำไมเรามาอยู่ที่นี่ได้ห้องทดลองมวลก้อนความทรงจำนี่นา นี่มันลายมือฉันเอ้า อ๋อ <laughs> มันลืมกันหมดเลยวะ อรุณสวัสดิ์ทุกคนความทรงจำ ของพวกเจ้าตอนนี้คงจะมีรูโหว่2 สัปดาห์ที่ว่างเปล่าอยู่แต่นั่นเกิดจากการตัดสินใจของพวกเจ้าเอง เดี๋ยวคงมีเรื่องให้ตกใจกันเยอะเลยล่ะคิดแล้วก็ขำ ขอบอกให้รู้ไว้เรื่องหนึ่งแล้วกัน การวิจัย100 ปีแห่งความว่างเปล่ารั่วไปถึงหูรัฐบาลโลกแล้ว นี่ไงมันตกใจกันใหม่อีกรอบนึงวะนี่ไงหาความแตกแล้วเหรอ เจอ spoil วะ <laughs> นี่คือคนที่โดน spoil วันพีซ <laughs> แต่ฉัน ได้วางมาตรการรับมือที่ดีที่สุดไว้แล้วเท่าที่จะคิด เอาไว้แล้ว เท่าที่จะคิดได้เอาไว้แล้ว ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วตาย ได้ตามสบายเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อ้าวตรงนี้บอกให้ตายเลยใครจะไปยอม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะสเตลล่ากลุ่มของสี่จักรพรรดิหมวกฟางกับบอนนี่ขึ้นฝั่งมาด้วยกันแล้ว ตกใจกันหมดหาเนี่ย CP6 ขึ้นฝั่งมาแล้ว เรือรบของกองทัพเรือล้อมเกาะไว้แล้วครับพลเรือคิสรุกับเซนต์แซเทิร์นห้าผู้เฒ่า ขึ้นเกาะมาแล้ว อ๋อนี่มันตัดมาปัจจุบันละใกล้จะปัจจุบันแล้วนี่หว่า เราจะลงไปช่วยบอนนี่ก็จริง แต่ฉันตั้งใจว่าจะไม่กลับขึ้นมาแล้ว คุยกับซันจิเนี่ยบอกเดี๋ยวก็ตายหรอก ไม่ต้องช่วยฉันก็ได้ปล่อยให้ฉันตายอยู่ตรงนั้นแหละ ซันจิบอกหาอยากตาย อยากฆ่าตัวตายเลย ในเวก้าพังคุยกับซันจิก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่ฉันรู้สึกได้ว่า ถ้าตัวเองตายไปมันจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างนะ ไอ้ซันจิก็ตกใจว่า ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะเซ่ฉันปล่อยให้ลุงตายฉันจะปล่อยให้ลุงตายได้ไงเล่า เวก้าพังบอกเรื่องนั้นต้องขอร้องจริงๆแล้วก็มหาสมบัติลับวันพีซน่ะเฮ้ย ซันจิบอกอะไรวะ ฉันอยากให้พวกเจ้าได้มันไปนะอ๋อกูนึกว่าจะเฉลยวันพีซละ อ๋อแล้วก็ตัดมาที่ไอ้กลุ่มคนยักษ์กับกลุ่มหมวกฟางนะ ดื่มให้ กับการ พานพบสหายรักอีกครั้ง กำลังฉลองกันเมามันโดยเดินทางมาที่เอลบาฟ แผนอันแยบยล เพื่ออนาคตของโลกแล้วก็จบตอนนี้1,110 1,123โอ้เฮียเวก้าพังโดน spoil ว่ะมันโดน spoil ตัวเองว่ะ มัน spoil วันพีซตัวเองว่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อ เข้าใจแล้วมันรู้ว่าทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอ้แต่ตอนนี้แม่งคุยกันยาวชิบหาย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะเหมือนแบบ เฉลยปมที่ว่าเวก้าพังทำไมมัน มาติดตั้งกล้องวงจรปิดได้ไงเอ้ย เครื่องไลฟ์สด ก็ประมาณนี้ มันก็วางแผนว่าตัวเองรู้ตัวแล้วว่าตัวเองจะต้องตาย ยอร์กเป็นคนขโมย มาเธอร์เฟรมให้รัฐบาลโลกเพราะอยากเป็นเผ่ามังกรฟ้า ประมาณนี้แหละ